เอาล่ะครับก็ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับผมขอพูดอะไรกับท่านผู้ชมก่อนนะครับ ช่วงที่ผมหายไปนานนี้คือผมไปทำอ่า ดิผมไปทำงานมาอะไรมานะครับผมแล้วก็ แอบหนีไปเล่นเกมด้วยนะครับแต่ก็ ผมว่าผมก็จะกะกะจะกลับมากลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับให้ ไม่ให้ YouTube แล้วก็เอ่อ TikTok ที่ลงด้วยก็ ไม่ให้มันล้างเนาะก็ ผมจะพยายามกลับมาทำให้ ให้มากขึ้นนะครับก็ งั้นก็ถ้า อะไรเสร็จสรรพไปเรียบร้อยงั้นก็ไป คุยกันเลยครับอาจจะติดติดขัดขัดนิดหน่อย เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมบุ๊กกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งภายในคลิปนี้เราก็จะมาทำการ รีวิวครับแจก add-on add-on ขับเรือนี่นะครับอ่าชื่อก็ตามนี้นะครับผมจะขึ้นภาพให้นะ โอเค งั้น ก่อนจะไปเริ่มกันเราก็จะเออผมจะขอให้ทุกคนเอ่อกด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะ ตามคลิปใหม่ๆด้วยนะโอเคครับผม โอเค ก็เราจะมาดูกัน อ่ะทีเนี้ย มา นี่จะเป็นพวงมาลัยเรือนะครับเป็นส่วนประกอบ ในการคราฟ พังงาเรือนี่นะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าไม่ได้ ไม่ได้ เรียกชื่อแบบนี้นาน ส่วนนี้จะเป็นตัว กระบอกปืนใหญ่นะเป็นส่วนประกอบของพวกปืนใหญ่พวกนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบปืนใหญ่แบบ หมุนได้ทุกทิศทางเลยครับส่วนส่วนอีกอันหนึ่งจะเป็นกระบอกที่ว่าได้แค่ ขึ้นลงอย่างเดียวนะ ความแตกต่างคือเรื่องวัสดุการค้าต่างแค่ บล็อกไม้กับบล็อกเหล็กครับผมไม่ได้ยากขนาดนั้น ต่อมาต่อไปมันจะเป็นเตา เตาอะไรก็ไม่รู้ผมเอ่อ ยังคิดไม่ออก ยังคิดอยู่เลยว่าน่าจะเป็นเอ่อเตา ใส่เชื้อเพลิงเพื่อเร่งความเร็วของเรือนะ ต่อมาต่อมาก็จะเป็น ชูชีพนะ เอออ่านเรียกถูกป่าวะไม่รู้ อ่ามันจะเป็นตัวที่ไว้ ทำให้เรือไม่ไม่จมนะครับผม ต่อมาก็เป็นเบาะนั่งนะเบาะนั่งทั้งสามอัน มีทั้งเบาะด้วยแบบเป็นทำมาจากขนแกะ โต๊ะไม้เก้าอี้ไม้อะไรตรงนั้น แล้วนี่ครับอ่าปืนใหญ่ อ่ะอ่ะ อ๋อ กระสุนอยู่ข้างหลัง โดยปืนใหญ่ครับก็ คือมันเหมือนกันนะมันยิงกันได้นะ โดยที่เรามีแค่กระสุนในตัวแล้วก็ นั่งไปอย่างนี้นะวิ วิธียิงก็ กดกระโดดนะ ก็ยิงยิงไป อันนี้มันไม่ใช่ว่าจะยิงได้เรื่อยๆนะ ต้องรอให้ไอตัวขาวๆเนี่ยไอเชือกเชือกจุด เชือกจุดเนี่ยมันโผล่ออกมา โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาดูทางด้านของ ตัวเรือกันนะครับ เราจะ อืม โอเค สักครู่ โอเค เราก็ได้เรือกลับมาแล้ว เอามา ขี่เรือ โอ้เราก็ลืมทำ ลืมทำบันได ก่อนขึ้น เราไม่รู้เรือเราหนักขนาดไหน วางไว้ก่อน สักสี่อัน โอเค ของทุกอย่างจะอยู่ครบแน่นอนหรือเปล่าผมไม่รู้ ผมไม่ได้ เล่น add-on นี้ นาน อ่ะใส่ของไว้นี้เลย อันนี้เรามานั่งเรือกัน โอเค ผมไม่รู้ใช้กี่บล็อกแต่ อ่ะกดไปก่อน ขอโทษกับสารเสียงรถด้วยนะครับผม ถ้าเกิดมีเสียงรถเข้า โอเค เรียบร้อย กดนี่สีม่วงๆนี้เลยนะ ถ้าใครอยากตั้งค่าอะไรอีก ก็มีพวกตรงนี้ โอเค งั้น สักครู่นะครับผม มันกำลังโหลด ยิ่งใหญ่ ยิ่งเรือใหญ่ ยิ่ง กิน กินเวลาไปเยอะเลยนะ เนี่ย แค่เรือแค่นี้ก็ยังกินเวลาเนี่ย ก็สี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็อาจจะแหลกด้วยนะ ถ้าเกิดมือถือใครไม่แรงพอก็อย่าแนะนำอย่าเพิ่งเล่นแล้วกัน อ่าประมาณนี้ โอ้โหเปิดมาเรือไปตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ครับผม เรือเต็มไปด้วยน้ำเลย <laughs> ก็สามารถเล่นได้ตามปกติครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอยากให้เรือแบบเรือเรือมันเป็นอย่างเงี้ยต้องต้องทำยังไง อ่า ขั้นแรกครับผม เอาก่อน อ้าว น้ำเข้าเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาน้ำออก แต่ก่อนอื่นนะ ตอนนี้เราให้มันนี่ อ่า โอเค พอมันนับเสร็จแล้ว เราก็สัก เดี๋ยวมาแป๊บนึง เมื่อกี้มีคนเรียก ขออภัย แต่ว่า โอเค เราจะมาดูกัน เรือเราจะลอยหรือจะจม น้ำลอย ก็ เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรมากครับ เอาเป็นว่าใครจะสร้างเรืออะไรก็ ผมว่าน่าจะต้องสร้างสูงประมาณนี้บล็อกหนึ่ง ไม่ก็ถ่วงน้ำหนักผมอาจจะไม่ไอไอตัวชูชีพผมไม่พอ แต่ก็นี่ครับผมประมาณนี้ อ่ะ เปลี่ยนมุมมองเลย ประมาณนี้ครับผม เราขับเรือได้ โอเคครับผม ประมาณนี้นะ อันก็ ก็ ผมว่าเดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธีแก้แล้วกัน โอ้ ปรับกล้องนี่ มีเหรอ ก็ไม่ใช่ อ๋ อ๋อ ปรับงี้ได้เลย เออ ดีดีดี โอเคครับผม โอเค ก็ถือว่าไปได้สวยครับผม งั้นก็ ไป ดูวิธีการดาวน์โหลดได้เลยครับ เออ เรือก็จมน้ำเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้า Discord แล้วนะ อยู่ในกลุ่ม Discord ของตัวผู้พัฒนาเองนะครับผม ให้เราทำการไปที่ อ่ะ ดาวน์โหลดนี้นะ แล้วทีนี้พอเรากดเข้ามาเราก็เห็นลิงก์ตรงนี้ ให้ทำการกดลิงก์ไป ทั้ง ทั้งสองลิงก์นะ อ่ะ กดเข้าไป แล้วทีเนี้ยรอก่อน อ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะ ปัด ปัดออก โอเคครับ ให้เราทำการกดไปที่ เอ่อ ไป ไปที่ลิงก์ อ่ะ ภาษาอังกฤษผม ผม ผมอ่านไม่ออกหรอก อ่ะ ไปตรงนั้นนะ เออ ผมนั้น โอเค ทีนี้ให้รอเวลานะครับผม อ่ะ พอเวลาครบแล้วกดเข้าไป กด เอ่อ Open นะ เราจะกดเปิดนะ เราก็จะเห็นนะ เออ มันลิงก์อย่างนี้นะครับผม อ่ะ กดเข้าไปเพื่อ โหลดมัน อ่ะ อันนี้ก็สำหรับคนที่ว่า อ่า โหลดแล้วมันขึ้นหน้าอีกอย่างหนึ่ง ฮะ เนี่ย ขึ้นประมาณนี้ครับผม ให้ทำการ เอ่อ ให้ทั้งสามอันเนี้ยมันติ๊กถูกให้หมด อ่ะ อย่างแรกให้เรากดไอ้ตัวหนังสือสีส้มไป อ่ะ ทีนี้ เรากดตัวหนังสือสีส้มต่อนะ เพื่อให้มันเข้าหน้านี้ไป เราเข้าไปสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ อ่า ออกมา ทีเนี้ย พอ อ่ะ กดออกก่อน พอกดออกมาเรา มันก็จะรอสักพักหนึ่ง ให้เราทำการ เอ่อ รอไปสักพักใหญ่เลย ผมไม่รู้ว่ามันนานขนาดไหนนะ น่าจะ ได้ละ โอเค กดให้นี่เลยครับผม ตัวสีทั้งสาม ทีนี้ให้รอเวลาครับผม เหมือนเดิมนะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างนะครับผม อ่า โอเค ไป ก็ต้องขอโทษด้วยนะ อ่ะ ทีนี้ มันก็จะขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ โอเค งั้นต่อมาเรามาที่ตัวแอปนี้เลยฮะ ตัวแอป ให้เราจะกดไปที่ ดาวน์โหลด แล้วก็ค้นหา ค้นหา เอ่อ ตัว ลิงก์ที่เราโหลดมานะ พิมพ์ไป ทีนี้ พอพิมพ์มาจนเจอนะครับ ให้ทำการ ครับ ให้ทำการ เอ่อ เอาสอง เปลี่ยนสองตัวเนี้ย ทำการเปลี่ยนชื่อมันนะ ให้ทำการลบตัว แซด ไอ พี แล้วก็จุดออกครับ แล้วกดตกลง ทีนี้ กดไปที่ลิงก์ เอ้ย กดไปที่อันเดิม ไฟล์เดิม ให้เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ เพื่อหาตัว Minecraft พอเราเจอแล้ว ให้กดคลิกที่ Minecraft แล้วกดเฉพาะครั้งนี้ อ่า ทีนี้ก็จะเข้าเกมแล้ว รอสักครู่ ช้าหน่อย แล้วก็ไออีกอันทำแบบเดียวกันเลยนะครับผม แค่ลบ ลบตัว แซด ไอ พี ออก รอสักแป๊บกำลังเข้าเกม ขออภัยกับเสียง ขออภัยกับเสียงรบกวน แล้วก็เสียงไอ้นี่ด้วย พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เสียงอาจจะเบา หรือไม่ก็ดัง ผมไม่รู้หรอก โอเคครับ นี่มันเข้ามาแล้ว นี่เห็นไหม ทีนี้ อ่ะ ผมไปเอาอีกอันมาละ ให้ ทุกคนเวลาเข้ามาเล่นใหม่ก็ให้ อ่า กดเข้ากดเล่นไปแล้วก็สร้างโลก วิธีเอาแบบใส่ add-on ทุกคนก็น่าจะรู้กัน แต่ เอาเป็นว่าผมบอกไว้ก่อนแล้วกัน ให้ไปที่ Create New World กดต่อ แล้วทีนี้ เปิด Creative ไปที่ เนี่ยรูปตัว Enchant เนี่ย เปิดคำสั่งได้ แล้วก็ไปที่ เอ่อ Resource Pack เดี๋ยวหา add-on add-on ที่เราลงมาจะอยู่ เอ่อ ตรงไหนวะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ให้ทำการกดเพิ่มไปนะ แล้วไปที่ Behavior Pack เพื่อเราเอา add-on นั้นมาใส่ต่อ อยู่ไหนวะ น่าจะเออตรงนี้ โอเค ทีนี้พอเราใส่ อ่ะทีนี้พอเราใส่ add-on เสร็จแล้ว ให้เรามาทำการเปิดไอ้นี้นะไอ้อะไรเอออ่านไม่ออก ให้มาเปิดทั้งหมดที่อยู่ข้างใต้ คำว่า add-on อ่ะให้ติ๊กให้หมดเลย ทีนี้กดสร้างโลกดูครับ พอ พอสร้างโลก เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยตรงที่แบบอยู่เป็นข้อความนี้นะครับ ให้กดเปิดช่องเก็บของก่อนฮะเพื่อดูว่า ถ้าเกิดว่ามันมีก็แปลว่า add-on เข้าแล้ว โอเคครับ